สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันวันที่9ครับผมมกราคม2564ครับผมที่บ้านแช่นใหญ่ตำบลแช่นใหญ่ครับมื้อนี้ที่พาเบิ่ง งัวควายของฮ้อยจงกับฮ้อยศักนะครับบ้านแช่นใหญ่ครับผม นะครับที่มีงัวน้อยสำใดใหญ่สำใดราคาสำใดนะครับเดี๋ยวสิให้ฮ้อยจงนะครับ พาไปเบิ่งหลายๆตัวนะครับเอาฮ้อยจงก่อนอื่นหวัดดีพี่น้องก่อนครับผม
สวัสดีค่ะ
โอเคอันดับแรกนะครับไปทางนี้ก่อนเลยฮ้อยจง ทั้งแม่แดงๆนี่นอนอยู่นี่นะครับ
ตัวนี้นะคะ แม่สาวนะคะ
แม่สาวสูงหลายบ่ได้ฮ้อยจง
สูงอยู่ที่140บวกๆนะคะ แม่สาวนะคะถ้าเป็นสาวจ้ะเอาก็ได้2
แม่สาว
ปี
ยังงามยืนตรงทีรีเลย
ค่ะ โบทหมดเลยค่ะ
นี่
หูพร้อม นะคะ จับต้องได้นะคะ55,000
โอ้55ครับผม55 ราคาจับตรงเลย
บ่มีตำหนิค่ะรับประกันตำหนิทุกอย่างเลย
ราคาพ่อฟังขนาดเลยนะครับพี่น้องป้องไป
ตัวนี้
อันนี้แม่หรือผู้นี่
ตัวแม่ค่ะ แม่สาวน้อย อายุ15 เดือนจ้ะ ตัวนี้เปิดไว้37,000ค่ะ
อันนี้เปิดไว้37ครับโอ้ราคา
ไม่มีตำหนิค่ะ
เบาๆเลยราคาครับผม
ส่วนสูงอยู่ที่140ค่ะ
นี่สูง140พี่น้องป้องไปครับ ยังงามเลย
ผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงกับติดต่อเลยค่ะ
นี่ครับ
ขายซุมืออยู่นี่
มาได้ทุกเวลานะครับขาย24ชั่วโมงครับพี่น้อง รับอยู่กับขายอันนอนอยู่ในเดือนนั่นน้อยๆนี่มันผูหรือเมียนั่น
ตัวนี้แม่ลูกค่ะ
ฮะ
จองแล้วจ้ะแม่ลูกติดจองแล้วค่ะ
โอ้แม่ลูกติดจองแล้ว
ค่ะ แม่ลูก
โอ้อันนี้ติดจองเลยครับพี่น้องนี่
ลุกขึ้นลุกขึ้น นี่ค่ะ55,000ขายไปค่ะ นี่ได้ทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ
เนี่ยแม่ตัวไหนนี่
55,000แม่ผสมแล้ว แม่ตัวแดงค่ะ
ตัวแดง
นี่ค่ะ ลูกตัวแดง
โอ้พ่อซื้อครับพี่น้องพ่อซื้อครับตัวนี้นะครับแม่กับลูกนะครับ
จองแล้วค่ะ
วันนี้มาทางคุ้ยครับมาทางคุ้ยห้ามเพิ่นพี่น้องเพิ่นไปได้เฮียมาครับนี่ ยังคักเลยนี่ครับนี่มาก่อนได้ก่อนครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้จะสิขายหรือบ่ขายแต่ว่าถาม
แม่มณีเงินค่ะ แม่มณีเงิน
นี่เพิ่นแม่มันนี่เงินบ่ท่านครับ เป็นคุ้ยตัวบักใหญ่เลยครับ
ค่ะส่วนสูง 151ค่ะ
สูง 151ครับ151เซนติเมตรครับเป็นคุ้ยที่สูงใหญ่หายากครับพี่น้อง
เชื่องค่ะ เชื่อง
พร้อมผสมพันธุ์บ่เนี่ย
พร้อมผสมค่ะ
พร้อมผสมครับ
กล้วยสาวค่ะกล้วยสาว
แม่สาวชัดๆเลยนะครับ
สาวใหญ่
นี่ กล้วยเขาตำราเลยครับโค้งสางไงนะครับตาเต็มแก้มขาวนะครับใส่ถุงเข่าอย่างดีและใส่บูทอย่างดีเลยพี่น้อง แก้มเลยครับ นะครับสูงเพียงข้อผมเลยพี่น้องเบิ้งผมสูง171ครับ นี่ ให้เบิ้งควายเบิ้งควายผูควายผูก็ดู อันนี้ลูกเบิ้มพันล้านบอกว่า
สร้างเบิ่มพันล้านจ้ะ
ลูกไส้เบิ่มพันล้าน แต่ว่าบ่มีใบนะครับใบหาย
บ่มีใบดอกเพิ่นบ่เก็บไว้ผู้เฒ่านี่ โอ้ค่ะ ของก็
อันนี้เปิดไว้หลายมันไหนฮ้อยจงเนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้45,000จ้ะ
45ครับราคาเบาๆเป็นควายผู้หมอสลับพอพันธุ์ในอนาคตครับ
หนาโหนก
อันนี้ นี่นาโนกของแท้เลยครับ โอ้ ถึกหญ้าอ่อนจังน้อยอ่อนน้อยเนาะ
ลำแข้งลำขา จ้ะ
นี่ครับพี่น้องเสี้ยนควายมาเบิ่งเอาครับควายงามนี่ครับเป็นควายผู้หมอสลับพอพันธุ์ในอนาคตนะครับอีกจักบาทในควายแม่ตัวนี้จักบาทเนี่ยซ้ำเราหันหน้ามาในจักบาทนี่นี่เห็นบ่เป็นตะหักครับพี่น้องเห็นบ่
งามเป็นตาหักตาแพง
นี่เป็นตะหักตะแพงครับเป็นตะเลียงครับ โอ้หูครับครับกล้วยตัวนี้ นี่ครับสูง151เซนติเมตรครับ มาทางพี่แม่กับลูกก่อนมีลูกฝาแฝดบอกที่ยังไงนั่น <laughs> ลูกก็หลายโตเสียมาอย่างไหนเนี่ยแดงๆเนี่ย
อันนี้แม่ลูกวัวไทยค่ะ 35,000ได้ฮอดแม่ฮอดลูก
ห้วยเนี่ย
ค่ะ
มาสั่งว่าแท้
35,000 บาทได้ทั้งแม่ทั้งลูกไปเลยค่ะ ลูกแดงๆบูบู
ยับมาพี่บัดเนี่ยพี่น้องมาเบิ่งทางพี่นะครับอันนี้35ได้ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับลูกตัวผู้นะครับยังงามด้วยพี่น้องแดงเป็นแดงนี่เห็นบ่ ตัวเมียก็เป็นงัวไทยนะครับงัวไทยบ้านๆเฮาครับอันนี้เลี้ยงง่าย
ยังไงกินง่ายออกลูกทุก
อันนั้นไม่ลูกกันบ่นั่น
บ่จางว่ากำพร้าเขาเลี้ยง
งัวกำพร้าห้วย นี่ครับหมอสลับไปถวายวัดครับพี่น้องเอาบุญเอาท่านครับนั่น <laughs> ผู้มีเงินมีทองนะครับมาเอาไปถวายวัดนั่นน่ะทำบุญนะครับไถ่ชีวิตโคกระบือนะครับผม
น้องลอล่าเลี้ยงง่ายค่ะไม่ต้องเข้าคอกอยู่แบบ
มา แน่มีหอดซื้อครับน้องออล่าครับนั่น ไม่ต้องได้ตั้งซื้อยากเลย น้องออล่าว่าท่านอันนี้เป็นแต่เอาเด้อพี่น้องเด้อเคยไหมนะครับไผ่ไม้นี่ออกเงี้ยนออกซ่านเนี่ยมาเอาไปเลี้ยงครับนี่คูนี่ครับ35เอาไปเลยนะครับราคาจับต้องได้มาหอดมาถึงอีหลีบ่หอดปานนันบ่หอยจง
จ้า
นี่สุดยอดเลย
ต่อรองได้ทุกตัวค่ะ
ครับ เอาเมื่อเราบอกว่านี่ในคอกมีว่าในคอกอ่ะ
ไปส่งแล้วหัน
โอ้ไปส่งแล้ว นี่ครับ ราคา งัวงามมือนี่ครับของบ้านแช่นใหญ่ตำบลแช่นใหญ่นะครับเนาะ แน่มันควมเขาล่ะ โอ้นะครับ ครับการสำรวจราคางัวงามครับพี่น้องก็ได้เห็นไปแล้วนะครับคร่าวๆหลายๆตัวพี่น้องนะครับเด้อ FC ทุกท่านแล้วก็เส้นงัวเส้นควายหรือเกษตรกรผู้กำลังมองหางัวควายนะครับไปเลี้ยงน้ำไห้น้ำหน้านะครับไปเลี้ยงไว้แต่กินหญ้าอ่อนหญ้าแก่นะครับก็แล้วแต่นะครับมาทางบ้านแช่นใหญ่นะครับติดต่อได้ที่ฮ้อยจงเลยครับ มีเบอร์โทรบ่ฮ้อยจง
มีค่ะ
บอกเบอร์โทรเพิ่นแน่
เบอร์โทรนะจ้า095-919-1062ค่ะ
นั่นครับบอก
หรือติดตาม Facebook สมศักดิ์ฝนหวานไฟได้จ้า
แมนครับเฟซบุ๊กนะครับสมศักดิ์ฝนหวานไฟเรียกว่าฮ้อยจงนะครับจงฝนหวานไฟคือกันครับผม นามสกุลดีฝนหวานไฟ <laughs> เอาครับฝากใครติดตามนั่นก็แล้วกันพี่น้อง FC ทุกคู่ทุกคนนะครับเด้อนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับทั้งเพจลูกอีสานบันเทิงและช่อง YouTube LA Entertainment ครับผมนะฮะสำหรับเซียนงัวทุกท่านบ่ควรพลาดโอกาสนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อขอให้ร่ำให้รวยสุขุสุขคนสุขีสุขังสตังค์มีไสตลอดปี64สุขุสุขคนนะครับสวัสดีครับผม